ครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม พาดีดี้มาเยี่ยม ปีตูหลูครับผม ก่อนเหมือนไม่ได้หลายวันแล้วครับตั้งแต่ทำมันให้น้องไปนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ พาน้องเจ้าสุดช่วยมาเยี่ยมพี่ตูหลูที่อยู่บ้านไหม ไปยอกวัวแล้ว ดู ดู <laughs> ไปยอกก็เลยวิ่ง <laughs> ยอกก็เลยวิ่งเอาตาเออเออนั่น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  นั่น ยอกก็เลยวิ่งยอกก็เลยวิ่ง <laughs> อย่านะอย่านะมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นู่นมาเยี่ยมบ้านพี่ตูหลูมาเร็วนะเอ็นแล้วเจะกล้องบ้านอยู่ นู่นเจ้ากล้องบ้าน ตูหลู พี่ตูหลู เร็ว เห็นแล้วครับ เรียกพี่ตูหลูเร็ว พี่ตูหลู ตูหลู โอ้พี่ตูหลูอยู่บ้านนี่ โอ้อยู่บ้านนะ ให้ดียัง ฮะ ให้ดียัง ให้ยัง ให้เจ็บเล่ยัง ฮะ นี่ป่าน้องดีดีหมาเนี่ย นี่ดีดีหมานี่ อ๋อให้ดียังอ่ะ ให้ดียัง ฮะ น้องให้ยัง ฮะ ให้ยัง ให้แล้ว เจ็บไหม เจ็บไม่เจ็บแล้ว ฮะ เจ็บเลย ให้แล้ว อ๋อให้แล้ว อ๋อให้แล้วให้แล้ว โอ้ ขึ้นบ้านนะเดี๋ยวขึ้นไปหานะ เออเดี๋ยวขึ้นไปหานะ โอ้โอ้เออเออเนี่ยขึ้นไปหาเนี่ย เออนี่ลุงเดียจะขึ้นได้ไหมนี่ เออเออ ให้ดีแล้วให้ดีแล้ว โอ้น้องให้ดีแล้วฮะน้องให้ดีแล้ว ให้ดียังอ่ะ ฮะ ให้ดียัง ให้ดีแล้ว ฮะแข็งแรงยัง น้องให้ดีแล้ว ฮะ ฮะ ดีลงต้นมาน้องทุกวันมา เออตั้งแต่น้องแต่มันน่ะฮะ ลุงเดียมันแก่เจอน้องเดียฮะให้ยังอ่ะ ให้ดียังอ่ะฮะ หิวยัง ฮะ หิวยังจับมือตีมา จับมือที เดี๋ยวจับมือที จับมือทีก่อนเดี๋ยว จับมือที <laughs> <laughs> น่ารักก็ได้ครับตูหลูมันล่อ หายดียังนะหายดียัง ฮะอ๋อดมก่อนเนี่ย หายดียัง เอามาเดี๋ยวเอาอาหารให้นิดไปไป มา ไปเดี๋ยวเอาให้ไป ไป บ้านน้องอยู่นู่นบ้านน้องก็ไอ้ น้องเพนด้าเนี่ยน้องกระต่ายเพนด้า เดี๋ยวให้นิดเดียว นะนิดเดียว นี่ของน้อง นี่ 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 ไม่ ไม่ เดี๋ยวให้นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว กินร้อยไหม กินร้อยไหมเอ้ย ฮัลโหล กินร้อยไหม กินร้อยยัง กินร้อยไหม เนี่ยตั้งแต่น้องเขา ตำมันนะครับก็เจอกันที่บ้านนะครับไปก็เห็นน้องอยู่ในกรงในได้แล้วก็น้องหายไป3-4 วันนะครับลุงเดียไม่เจอนะครับ แล้วก็จนนี้ครั้งหนึ่งบ่าวตูนไปอุ้มมา ก็คือไม่อยากรบกวนน้องนะครับผมก็ให้บ่าวตูนอัปเดตอาการนะครับผมไปเรื่อยๆ แล้วก็น้องก็ บ่าวตูนปล่อยให้เที่ยวเล่นกันเนี่ยน้องกลับมาอยู่บ้านก็ไม่ได้เจอกันทีครับ ก็รู้แล้วครับผม ว่าน้องมากลับมาอยู่ที่นี่ มันเงียบสงบดีครับ นะครับอยู่กองฟาง ตูหลูเขาประเภทสันโดษ โลกส่วนตัวสูงกับไม่ค่อยวุ่นวาย นะครับ นี่คือตูหลู ดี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  ดีดีน้อง <laughs> ดีดีอ๋อ พี่ตูหลูไม่ต้องขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวลงไปแล้ว ไม่ต้องขึ้นก็มาเยี่ยมพี่ตูหลูนี่ ป้าน้องมาเยี่ยมพี่ตูหลูนะครับผมกินเลยน้องกินเลย ตูหลูอยู่ข้างหลังกินเลย ก็ยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไรนะครับกับตูหลู ดีดีตั้งตูหลู ลูกจนตัวสูงอยู่แล้วครับ ตูหลูเมื่อกี้รำคาญครับถ้าแต่เตี๋ยวกวนเดี๋ยวได้แบบนี้นะ เสือโดก็เหมือนกันครับผมบางทีกวนมันมากๆตูหลูตบ เสือโดก็ไม่ใช่สู้ครับเอากินเถอะกินเถอะไปเถอะไปกินเถอะอิ่มยังอิ่มเลย อ่ะน้องอิ่มเลยวะน้องไอ้ดียังอ่ะ ไอ้ดียัง ไอ้ดียังเนี่ยบอกทีไอ้ยัง ไอ้ยัง ฮะไอ้ดียัง ไอ้ดียัง น้องไอ้ดียัง ไอ้ดียัง ฮะไอ้ดียัง ฮะตูหลู ไอ้ดี ยัง ฮะดียัง ฮะ ฟิน ฟินฟิน ฟินฟินฟินออนกับกี้ออน เออฟินฟินเออฟิน ฟิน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 ตีรับตีรับกามือโอ้ยฟินฟิน โอ้ยก็ฟิน ฟินฟินเออเนี่ยครับถ้าเกากาง่ายก็นี่เออฟินฟินนั่นนั่นนั่น น่ารักสุดเออเออ เออ น่ารักครับตูลู ตอนนั้นให้ไปหลายวัน10 กว่าวันครับโอ้ยตกใจหมด อ่ะฟิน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 เกากลางอ่ะฟิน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 อ่ะฟินฟิน เออ แม่ อ่ะฟิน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  ปกติแมวจะอยู่กับคนนะครับกรอกเกลี่ยคนกับใส่จอกแสก ตามค่าตามไรนะครับผมแต่นี่ไม่ตัวรู้เขาไม่ใจประเภทนั้นครับ เขาไม่ไก่ กรอกเกลี่ยคนอะไรไม่ไก่ลำลีลำไรครับนอกจากว่าหมาเขาแบบนี้แหละครับ เขาถึงจะกรอกเกลี่ย แต่ถ้าว่าให้เขาเดินไปกรอกเกลี่ยเองเขาไม่เอากับตัวรู้ไม่ปลำนิสัยแปลก ครับFC ลองสังเกตดูครับถ้าแมวบ้าน FC ถ้า FC ตัดได้เลี้ยงแมวนะครับจะรู้เลยครับ จะเดินมากลอเคลียเดินมาอยู่กลางแต่เดี๋ยวตามก้าตามได้เวลาเราเดินเดี๋ยวคลอเดี๋ยว นั่นครับแต่ตูรู้ไหมนะครับ ก็ตูรู้ไม่สน แต่ถ้าว่าหมาก็แบบนี้แหละก็จะกรอเคลียเขาจะเล่น แต่ก็เป็นบางคนนะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ กลับเลยนะเออตัวรู้อยู่นี่นะ <laughs> กลับฟินฟิน กลับเลยนะ นะ น้องดีๆอยู่ก้าวเลยนะนะ เออน้องนอนนี่นะรับ เรียบร้อย <laughs> เอานอนกันแค่นี้แหละเนี่ยแหละ อยู่นี่แหละเนาะ ไปแล้วเดี๋ยวนะพาน้องดีๆไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย ไปนะไปเลย ไปเลย น้องดีๆมาเลยนะ เร็วจับมือก่อน จับมือกัน <laughs> เออจับมือกัน <laughs> เออจับมือจับมือ <laughs> จับมือ จับมือเลย <laughs> จับมือจับมือไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วเออไปแล้วนะไปไหน ไปแล้ว นั่นดีๆเหมือนแล้วไป ดีๆ ดีๆ <laughs> มอง นอนมอง ไปแล้วนะ เออ ไปแล้ว ไปดีๆ ไป เออ ไป ไป พาดีดี้มาเยี่ยมหาตูหลู่นะครับผม หลังจากน้องทำหมันไม่ได้เจอกันหลายวัน เอา สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ กันนะครับ FC กดให้กับขนมเด็กๆ นะครับ ลุงเดียร์ช่องเล็กๆ นะครับ ไม่ได้มีได้มาก เฮีย ความน่ารักสดใสของเด็กๆ นะครับผม สัตว์เลี้ยงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ก็ดูแลอย่างดีครับ เท่าที่ทำได้นะครับผม แต่ก็พยายามเต็มที่นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม